สวัสดีครับ วันนี้เป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของอิมซึงแท็กครับ Royal Master อิมซึงแท็ก ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราต้องเจอกับคนจำนวนมาก กับบางคนอาจจะเป็นคนที่พบเพียงผ่าน แต่กับบางคนอาจจะเป็น partner ที่เดินเคียงข้างเราไปตลอดชีวิต สิ่งสำคัญคือเราได้พบกับใครต่างหาก ชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปได้ เพราะคนที่เรา ใช้ชีวิตด้วย เคล็ดลับสู่ความสำเร็จข้อแรกคือ การพบเจอกำหนดชีวิตครับ สิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเรามากที่สุดขึ้นอยู่กับว่าเราได้เจอกับใคร คนที่อยู่ที่นี่มาเพราะอะโทมี่เหรอครับ ไม่ใช่หรอกครับ คุณมาเพราะคนที่ทำอะโทมี่นะครับ ผมก็เช่นกัน ผมมาที่นี่เพราะได้เจอกับท่านประธานปาร์ค ไม่ใช่เพราะอะโทมี่ ดังนั้นการที่เราเจอกับใคร นั่นสำคัญมากครับ ที่เขาบอกว่าคนล้มเหลวก็จะคบกับคนล้มเหลว คนสำเร็จก็จะคบกับคนสำเร็จ ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องอะโทมี่ ผมไม่สามารถพูดอะโทมี่ได้โดยไม่พูดถึงความเป็นผู้นำของท่านประธานนะครับ เพราะอะไร เวลาผมแนะนำท่านประธาน ผมจะพูดว่าผมจะมาแนะนำแบรนด์อะโทมี่กับประธานของเรานั่นเอง ผมพูดแบบนี้ บางคนอาจจะพูดว่าสินค้าจากสถาบันพลังงานปรมาณูเอาไปขายยังไงก็สำเร็จอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ช่วงแรกท่านประธานไม่ได้ทำหน้าที่ผู้บริหาร แต่ทำหน้าที่เป็นสปอนเซอร์ครับ เวลาท่านไปจัดงานสัมมนาต่างจังหวัด ตอนท่านบรรยาย ท่านพูดคอแทบแตก เลือดตาแทบกระเด็น พูดจนเสียงหาย เลือดกำเดาไหลก็มีมาแล้วนะครับ ท่านบอกว่าต่อให้บรรยายแล้วสลบตายไปก็ไม่เสียใจ แม้จะห้ามยังไงก็พูดไม่หยุด ตอนนั้นท่านให้ค่าคอมมิชชั่นทุกวันเลย เพราะเริ่มอย่างยากลำบากท่านก็ลำบากทุกคนลำบากหมด ให้คอมมิชชั่นทุกวัน ตอนเย็นจะมีข้อความเข้ามาแล้วครับ ครั้งหน้าขอให้ได้คอมมิชชั่นเยอะขึ้นนะครับ การให้คอมมิชชั่นนั้น ถ้าผู้บริหารไม่เชื่อในนักธุรกิจ หรือไม่มีความไว้ใจไม่มีทางทำได้เด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้บริษัทวิกฤตได้ ตอนท่านประธานตั้งราคาเซ็ตสกินแคร์ช่วงนั้น เป็นเซ็ต5ตัวราคาอยู่ที่ 76,500 วอน เราก็บอกท่านว่าทำไมต้องลดคุณค่าลงด้วย อันนี้ขาย 3-4 แสนวอนก็ยังได้ ตอนนั้นท่านพูดคำหนึ่งครับ จนตอนนี้ผมยังไม่ลืมเลย ผู้บริหารต้องคำนึงถึงว่าที่คู่แข่งในอนาคต เป็นคำที่เท่มาก แต่ท่านเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว ว่าที่คู่แข่งโอ้มันก็ฟังดูเท่นะครับ โอ้โห ฟังแล้วก็เหมือนจะใช่ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน สมมติเราตั้งราคาง่ายๆแค่ 3-4 แสนวอน ถ้าขายในราคา 3-4 แสนวอน อะโทมี่คงไม่อยู่ยาวมาถึงขนาดนี้ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ อะโทมี่คงอยู่ได้ถึงแค่ 5-6 ปีที่แล้วเท่านั้นครับ คงจบไปนานแล้ว แต่ 76,500 วอนนี้เป็น absolute quality absolute price ไม่มีธุรกิจกระจายสินค้าไหนเอาชนะได้ ผมเลยคิดว่าไม่ใช่ใครจะเป็นผู้บริหารก็ได้ คนที่เราเจอจะกำหนดชีวิตเรา สมาชิกอะโทมี่มีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทหนึ่งคือคนที่นั่งอยู่ในงานสัมมนา อีกประเภทคือคนที่ไม่มางานสัมมนา ตอนนี้ทุกคนที่กำลังดู VOD นี้อยู่ คุณอยู่ในประเภทไหนครับ สิ่งที่เหมือนกันของผู้สำเร็จทุกคนคือการเข้าร่วมงานสัมมนาครับ เพราะไม่มีใครสำเร็จได้โดยไม่พึ่งงานสัมมนา เคล็ดลับสู่ความสำเร็จข้อที่2งานสัมมนาคือเข็มทิศนะครับ จงใช้งานสัมมนาให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ ถ้าเราเป็น Auto Sales Master แล้ว เราจะได้เงินประมาณ 60,000 บาทครับ แล้วเงิน 60,000 บาทที่ได้จากการเป็น Auto Sales Master เป็นเงินที่มีค่ามาก มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนรู้ไหมครับ ถ้าเราเป็น Auto Sales ตอนอายุ 60 ถ้าเราอยู่ไปอีก 40-60 ปี ลองคำนวณดูแล้ว รวมแล้วได้มากกว่า 30 ล้านบาทนะครับ เขาแค่แบ่งจ่ายไม่ได้ให้เป็นก้อนทีเดียว ขอแค่ได้เป็น Auto Sales เราได้เยอะยิ่งกว่าคนถูกลอตเตอรี่อีกครับ จริงๆนะครับ ถ้าคนขายลอตเตอรี่มาบอกเราว่า ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่1ใบทุกวันพฤหัสนะครับ ต่อจากนี้อีก 5 ปี ผมจะทำให้คุณถูกลอตเตอรี่ ถ้าพูดแบบนี้ใครบ้างที่จะไม่ซื้อ ยังไงก็ต้องซื้อ ทุกวันพฤหัสที่เราจัด one day คือวันที่ซื้อลอตเตอรี่ครับ เราพาคนมาใช่ไหมครับ มาทุกวันพฤหัสไม่ขาดแม้สักครั้ง การมา one day seminar เปรียบเสมือนวันซื้อลอตเตอรี่ครับ ถ้าทำซ้ำๆไป 5 ปีคุณจะเป็นแค่ auto sales ไหมครับ ไม่เลยครับ ใครที่ไม่ใช้งานสัมมนานี้ให้เป็นประโยชน์ เขาอาจจะเป็น sales master ได้แม้ไม่มางานสัมมนา แต่ถ้าตำแหน่งสูงกว่านั้นคงยากนะครับ การที่เราใช้งานสัมมนาในการกระจายธุรกิจเป็นวิธีที่เร็วที่สุดครับ งานสัมมนาคือเข็มทิศจงใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด เวลาทำอะโทมี่ก็จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ คนส่วนใหญ่เมื่อมองผู้สำเร็จอะโทมี่คงคิดว่าเป็นคนที่เหลือใช้และมี connection ดี หลายคนอาจจะคิดแบบนี้กันนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ผมจึงเน้นคำว่าถึงแม้ว่า การขาดเหลือนั้นจะทำให้เราพัฒนา และจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราต้องทำให้สำเร็จเพื่อรอยยิ้มของใครสักคน ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าครับ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จข้อสุดท้าย ความปรารถนาอย่างแรงกล้าสร้างความสำเร็จ Attitude is everything ทัศนคติคือทุกอย่าง พอพูดแบบนี้ บางคนก็ไปแก้บุคลิกท่าทางตัวเอง นั่งหลังตรงทำแบบนี้กัน แต่คำว่า attitude ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงบุคลิกท่าทาง แต่หมายถึงความตั้งใจความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับ ระหว่างที่ผมทำอะโทมี่คุณคิดว่ามีคนฉลาดเข้ามาเยอะแค่ไหนครับ ผมสังเกตหมดเลยครับ คนที่ฉลาดน่าจะสำเร็จเร็วใช่ไหมครับ ผมเห็นคนฉลาดที่ซื่อบื้อเยอะมาก มีเยอะมากฉลาดนะ แต่บื้อ เห็นคนที่ไม่สามารถสำเร็จเพราะยึดแต่ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเอง ใจเราสำคัญมาก ความปรารถนาอย่างแรงกล้านี้ ตอนผมทำอะโทมี่เหนื่อยมากครับ เพราะผมเริ่มตอนไม่มีอะไร ตอนที่ผมหาเงินได้ 60,000 ผมเอาไปวางไว้ข้างทีวีเงียบๆ ไม่บอกใครนะครับ ไม่เคยบอกใครเลย วางไว้เดี๋ยวภรรยาเห็นเอง ตอนผมวางไว้แล้วกำลังออกจากบ้าน ผู้ชายส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจ ผมมาทำอะโทมี่และในที่สุด ผมก็สามารถทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว แก้ปัญหาปากท้องได้ ความรู้สึกตอนออกจากบ้านวันนั้น ยังไม่เคยลืมเลยครับ ยิ่งกว่าตอนนี้ที่ได้ล้านหรือล้านห้าซะอีก ผมได้รับรู้และเรียนรู้คุณค่าและความหมายในตอนนั้นนะครับ เงินที่มีคุณค่าและความหมายไม่ใช่เงินหลักล้านเลย แต่เป็นเงิน 60,000 80,000 100,000 ที่คุณได้จากการเป็น auto sales ต่างหาก เงินนี้มีคุณค่ามากที่สุดเลย ตอนนี้รู้สึกไม่เหมือนตอนนั้นทุกคนที่ได้มาเจอบริษัทดีๆแบบนี้ ทุกคนจะหาให้ได้ 60,000 หรือ 100,000 นะครับ ทุกคนหาได้อยู่แล้วนะครับ หา 60,000 100,000 แม้จะไม่ถูกใจคนที่ทำงานด้วยก็ตามนะครับ ให้โอบกอดเขาทำให้เขาได้ 60,000 100,000 เหมือนกัน ได้เป็น sales master 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน 8 คน 10 คน พอเริ่มมี 20-30 คนแล้วก็กลายเป็น Royal Master มีเงินหลักล้าน อันนี้คือลำดับขั้นตอนของมันครับ เข้าใจนะครับ ความปรารถนาอย่างแรงกล้า สร้างความสำเร็จ สตีฟ จ็อบส์ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้พูดเอาไว้ว่าเราไม่ผิดที่เกิดมาจน แต่หากเราแก่ตายในสภาพจน นี่คือความผิดของเรา แม้เราจะเกิดในกองดิน แต่เราก็สามารถกลายเป็นคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองได้ในอะโทมี่ จงเชื่อในตัวเองครับ เชื่อในตัวเองแล้ว นำความตั้งใจนั้นมาทำธุรกิจ แล้วเราจะไปเจอกันที่จุดสูงสุดนะครับ เราไปด้วยกันนะครับ